สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจและ FC เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูด <coughs> มาคุยมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คืนที่ผ่านมาและวันนี้จะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนจังหวัดไหน เดี๋ยวผมจะพูดและเล่าให้ <coughs> FC พ่อพ่อแม่แม่ฟัง แต่ก่อนจะพูดจะคุยก็ขอประชาสัมพันธ์เช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์คายอ้อ คือภาพยนตร์คายอ้อจะ <coughs> ทำการฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 ทุกโรงทั่วประเทศ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับ <coughs> ภาพยนตร์หนังคายอ้อ ของบอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแสดง <coughs> และผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ พ่อพ่อแม่แม่ก็เช่นเคยครับ มาหลั่งไหลมาให้ความอบอุ่น กับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และให้ความอบอุ่นแก่คณะวงสาวน้อยทุกคนทุกท่านด้วยเมื่อคืนนี้ วิกสังกะสีเต็มนะครับ เมื่อคืนนี้ รู้สึกว่าคนเยอะมากสำหรับพี่น้องชาวอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิเมื่อคืนนี้ โอ้โห ก็เป็นที่สนุกสนานจนโค้งสุดท้ายเมื่อคืนนี้ คือจนเต้ยลา FC พ่อแม่แม่ก็ยังไม่กลับ ยังหนาแน่นเช่นเคยนะครับเมื่อคืนนี้ และสำหรับวันนี้ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เดินทางมาช่วยงานเสียบี้ อยู่ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา คือเสียบี้ เป็นคนจัดวันนี้คืนนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มาช่วยงานให้พ่อบี้หรือเสี่ยบี้ของเรานี่แหละครับ คือ FC ตัวยงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ก็หันผันตัวเองมาเป็นผู้จัด คือจัดวงคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือ มาจัดที่มีน้องอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ในวงนี้ เสี่ยบี้ก็เป็นผู้จัดนะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอเรียนเชิญ FC พ่อพ่อแม่ แถวอำเภอโนนสูง จังหวัดนครศรีมา นครราชสีมา มาให้กำลังใจเยอะๆ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดคือเสี่ยบี้ <coughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ